ศรีเทพ เมื่อพูดถึงหลักฐานประวัติศาสตร์ ต้องยอมรับว่าการทำงานของกรมศิลปากรปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ตั้งอุทยานประวัติศาสตร์ขึ้นมาเนี่ย งบประมาณ ที่ได้ในการดูแล ตัวเมืองโบราณศรีเทพก่อนที่จะเป็นมรดกโลกเนาะ
ค่ะ
ก็ได้เป็น ลักษณะเป็นขอเป็นประจำปี ซึ่ง การทำงานทางโบราณคดีเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอก เพราะว่า
อืม
โบราณสถานภายในเมืองศรีเทพเนี่ย มันมีเยอะมาก
ค่ะ
มีถึงเกือบ 70-80 หลัง
ค่ะ
ขึ้นไป
ค่ะ
ซึ่งเราทำงานได้แค่ไม่กี่หลังเอง
ค่ะ
ก็ได้มรดกโลกแล้ว <laughs> มันก็จำเป็นที่
งบประมาณน่าจะต้องเพิ่มขึ้น
<laughs> มันจำเป็นที่จะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ตอบคำถามได้ชัดเจน เพื่อที่จะให้ทัน กับ สิ่งต่างๆที่มันสูญหายไปจากตัวเมืองโบราณศรีเทพ
ค่ะ
นะฮะ